พวงมาลัย LC250 ตัว Black Edition แล้วก็เป็น Piano Black ด้านบนนะครับ โลโก้ดำมาพร้อมระบบ Paddle Shift และรองรับระบบทุกอย่างที่ในรถเมืองไทยมีนะครับ ติดตั้งได้ในรถหลากหลายรุ่นมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเดินระบบสายไฟไปที่เกียร์นะครับ ชุดสาย Y socket ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆ ชุดปลั๊กต่างๆ ผมเน้นงานติดตั้งนะครับ ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการ modify ในตัวรถใดๆนะครับ ชุดปลั๊กที่พวงมาลัยเราก็จะทำเป็นปลั๊กแท้พินแท้นะครับ แล้วก็สามารถยกไปใส่คันอื่นได้ด้วยไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย สมมุติเบื่อคันนี้เราไปใส่คันอื่นก็สามารถรองรับทุกระบบของคันอื่นที่เราเอาเข้าไปติดตั้งนะครับ อันนี้งานติดตั้งพวงมาลัยก็เสร็จแล้ว ด้วยทรงที่มันดูเป็นปัจจุบันนะครับ มันก็ทำให้รถดูดีขึ้นในการขับขี่ก็จะดูสวยขึ้นนะฮะ เพราะว่าพวงมาลัยเดิมออกมาร่วม 10 ปีแล้ว การขับขี่มันนะถ้าสมมุติใครชอบแบบทรงปัจจุบันที่ทำให้รู้สึกการขับขี่ของเรานั้นดูน่าขับขี่ด้วย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ชุดระบบ Paddle Shift ทำงานตอบสนองได้ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น Cruise Control อะไรก็ทำงานได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ นอกจากพวงมาลัยแล้วผมเน้นเรื่องงานติดตั้งนะครับ ว่าผมส่วนใหญ่ผมชอบโชว์งานติดตั้ง เพราะว่าที่ไหนมันก็ทำได้เหมือนกัน หลาย ๆ คนก็บอกไงแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ เรื่องงานติดตั้งนั้นมีผล นะว่าลูกค้าตัดสินเลือกที่จะมาติดตั้งที่เราก็คือเราต้องโชว์งานติดตั้งไว้ก่อน ต่อมาอีกรายการก็คือจะเป็นไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็น mat lamp หรือ ตัวไฟโดมเพดานกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็น LED 36 ชิปไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะ ไม่ต้องเดินสายไม่ต้องติดกาวสองหน้านะ ตัวนี้ขาขั้วไฟมันก็จะยึดกับตัวโคมรถได้เลย แล้วก็ตัว T10 ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปใช้ได้เลยใช้ของT10 ที่เป็น LED นะครับ สีไฟก็จะได้แสงสีขาวแบบนี้เลย ภายในห้องโดยสารก็จะสว่าง และไม่อมฟ้าไม่แยงตานะครับ